ภัตตาคารจีนที่อำนาจพาแสงดาวไปกินตั้งอยู่แถวถนนเพชรบุรีเขาให้เธอเลือกสั่งได้ตามใจชอบถึงแม้ว่าอาหารทุกชนิดจะอยู่ในขั้นเลิศรสแต่หนุ่มใหญ่วัย30ก็กระเดือกเข้าไปไม่ค่อยลงเพราะอิ่มอกอิ่มใจที่ได้ใกล้ชิดกับสาวน้อยที่ตนหวังปองและมีหวังได้เป็นเจ้าของเสียด้วย ส่วนแสงดาวนั้นกินไปคิดไปว่าทำยังไงจึงจะปลีกตัวไปพบยอดชายในดวงใจได้ก็พอดีอำนาจเอ่ยขึ้น ท่านอิ่มแล้วเราดูหนังกันสักรอบดีไหมครับเธอบ่ายเบี่ยงด้วยปฏิภาณอันฉับไว ไหนคุณว่าจะไปอยุธยาไงเล่าพรุ่งนี้ก็ได้ครับอ้อเกลียดคนผัดวันประกันพรุ่ง เขายิ้มแย่ๆงั้นต้องไปค้างที่โน่นหรือเปล่าคะกลับคืนนี้ครับแสงดาวมองเห็นลู่ทางราบเรียบเหมือนเดินบนกระจก ทางบ้านคุณจะว่ายังไงนะอยากรู้จริง อำนาจตาลุกโพลง ไปด้วยกันไหมเล่าอย่าเลยค่ะนั่งรถทางไกลอ้อเวียนหัว งั้นตอนขากลับผมจะแวะบอกคุณเธอทำเป็นตรึกตองอยู่ครู่จึงพูด เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะอ้อรอฟังข่าวอยู่บ้านเพื่อนที่ไหนครับซอยอารีบางกะปิตกลงครับอย่าให้ดึกนักนะคะไม่เกิน4 ทุ่มครับแสงดาวยกถ้วยน้ำชาขึ้นดื่มขณะที่อำนาจเรียกคนเดินโต๊ะมาคิดเงินเมื่อเสร็จเรียบร้อยก็พากันไปขึ้นรถที่จอดอยู่หน้าภัตตาคาร เบญจวรรณละสายตาจากจอโทรทัศน์เมื่อนางแก้วสาวใช้เปิดประตูห้องนอนเข้ามารายงาน คุณอ้อรอพบในห้องรับแขกเจ้าค่ะ เธอปิดทีวีแล้วกระวีกระวาดออกจากห้องลงบันไดไปชั้นล่างพบเพื่อนสาวนั่งยิ้มแฉ่งบนเก้าอี้นวมที่ทำเป็นรูปกูบหลังช้างจึงร้องทักด้วยเสียงดัง มีอะไรเลยอ้ออย่าเอะอะสิคุณแม่นอนแล้วเหรอเบญจวรรณทรุดตัวลงนั่งไกลๆเล่นไพ่อยู่บ้านคุณหญิงพรหมคุณพ่อล่ะยังไม่กลับจะกินเลี้ยงขอยืมรถหน่อยไปไหนกันเอาเถอะนะกลับก่อน4 ทุ่ม เจ้าของรถชักใจไม่ค่อยดีเพราะรู้ฝีมือเพื่อนว่าชอบขับสวิสวัสแค่ไหนจึงบอกเราขับให้ดีกว่าอย่าเลยแสงดาวรีบปฏิเสธฉันมีธุระส่วนตัว เบญจวรรณมองหน้าด้วยในตาล้อเลียนไปหาพลใช่ไหมล่ะเออระวังอย่าให้ชนกันนะ ก้าวจบก็ลุกขึ้นเดินไปหยิบกุญแจรถที่วางอยู่บนชั้นตั้งของกระจุกกระจิกนำมายื่นส่งให้พร้อมถาม แล้วตัวแวบจากบ้านมาได้ยังไงเรื่องมันยาวขากลับมาจะเล่าให้ฟัง จากนั้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแสงดาวก็จอดรถใต้ต้นไม้ใหญ่ริมซอยห้วยขวางล็อก3แล้วเปิดประตูก้าวลงเดินไปยังห้องแถวฝั่งตรงข้ามที่เปิดไฟฟ้าแรงเทียนต่ำแสงริบหรี่ ตุยดินแดงลุกพรวดพราดจากเก้าอี้ผ้าใบพลางขยี้ตาเมื่อเห็นแสงดาวปรากฏตัวที่หน้าประตู คุณอ้อเธอยิ้มพลอยู่ไหมจ๊ะกำลังท่องหนังสือเชิญนั่งก่อนสิครับ ว่าแล้วก็กุลีกุจอยกเก้าอี้ไม้เก่าคำกล้ามาปัดฝุ่นละอองในรอล่ะไปทำงานครับที่ไหนเฝ้ารถในโรงโบลิ่งใกล้ๆนี่เองครับ เธอนั่งเก้าอี้ตัวนั้นเมื่อตุ๋ยวิ่งขึ้นบันไดไปชั้นบนครู่เดียวก็กลับลงมาพร้อมพลที่มีสีหน้าตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด มีเรื่องอะไรอ้อเปล่าค่ะเขาถอนใจโล่งอกนึกว่าโดนคุณแม่เล่นงานซะอีกไปคุยข้างนอกดีกว่ารอเดี๋ยวนะเปลี่ยนเสื้อตัว พูดจบก็ก้าวยาวๆขึ้นชั้นบน พลบ่นอะไรมั้งหรือเปล่าแสงดาวถือโอกาสถามตุ๋ย มันบอกว่าต่อไปนี้จะตั้งใจดูตำราห้ามผมชวนเที่ยวเธอพยักหน้าก็ควรเป็นอย่างนั้นพอเหลืออีกไม่กี่เดือนก็สอบแล้วคุณอ้อช่วยมองหางานให้มันหน่อยสิครับเรียนจบก่อนค่อยว่ากันผมด้วยนะตุ๋ยสำเร็จชั้นไหนประถม4ครับเขากระมิดกระเมียนตอบ <laughs> แสงดาวหัวเราะความรู้น้อยเกินไปกุลีแบกหามก็ได้ครับทำไมไม่ขับรถบรรทุกอย่างเดิมเท่าแก่หาว่าติดค้างค่าเช่าแล้วจริงไหมล่ะตุ๋ยยิ้มอายๆก็แค่ไม่ได้ให้มัน3 วันเท่านั้นเองเท่าไหร่จ๊ะ210 บาทครับ แสงดาวเปิดกระเป๋าถือหยิบเงินตามจำนวนนั้นออกมาแล้วส่งให้ เอาไปจ่ายให้เขาซาแล้วเช่ามาขับอีกขืนว่างงานอยู่อย่างนี้เดี๋ยวตำรวจจับ เขาเอื้อมไปรับด้วยมือสั่นเทาพร้อมรำพึงในใจ ชื่อกูควรเปลี่ยนใหม่เป็นไถยันเห็นจะดีเป็นแน่ทีเดียว เมื่อพลเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเสร็จก็วิ่งลงบันไดมาท่าทางร่าเริงบังเอิญได้ยินคำพูดท้ายประโยคของเพื่อนคู่หูเข้าพอดี ขอให้คุณอ้อจำเริญจำเริญคิดอะไรสำเร็จสมความปรารถนาเขาจึงเดินมาที่คนทั้งสองนั่งอยู่แล้วถามตุ๋ย ไถ่เงินอ้ออีกแล้วละมึง อันธพาลดินแดงในสารบบตำรวจยิ้มแย่ๆนิดหน่อยเท่านั้นเองนะขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกเว้ยฉันมีเสมอไหร่แสงดาวแหวออกมาตุ๋ยยกมือไหว้ปลกปลกขอโทษทีครับได้ยินเขาพูดกันอย่างนี้เลยยืมมาใช้มั่ง <laughs> พลหัวเราะก่อนหันมาบอกหญิงสาวทีหลังอย่าให้มันเคยตัวเธอค้อนควับเรื่องของอ้อคุณไม่ต้องยุ่ง ชายหนุ่มตีหน้าเจียมเจียมเราไปกันเถอะแสงดาวลุกจากเก้าอี้พร้อมทั้งส่งกุญแจรถให้คุณขับรถใครยายแจ๊ดตกลง ทั้งสองพากันเดินไปที่รถสปอร์ตคันนั้นเมื่อพลเปิดประตูให้หญิงสาวขึ้นนั่งเขาก็นั่งอย่างที่คนขับติดเครื่องเข้าเกียร์เคลื่อนรถออกไปไหนครับตามใจคุณเขายิ้มยังมีความหมายงั้นที่เก่านะเธอสะบัดหน้าเพราะความอายไม่รู้ พลกลืนน้ำลายลงคอก่อนไต่ถามออกจากบ้านตอนกลางคืนไม่โดนดุหรอครับฉันไม่ใช่คนโง่นะยะใช้ลูกไม้บทไหนเนี่ยก็ที่พลสอนให้นั่นแหละอย่างนั้นก็อย่าคุณอำนาจขับรถไปส่งฉันที่บ้านแจ๊ด <laughs> เขาหัวเราะชอบใจกำหนดวันมั่นเมื่อไหร่แหมไม่รวดเร็วถึงขนาดนั้นหรอกย่าเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีอ๋อจะได้มีอิสระมากขึ้นไม่หึงมั่งหรือไงอย่าเผลอใจก็แล้วกันแสงดาวนิ่งอึ้งเมื่อนึกขึ้นได้ว่าหลังจากมั่นกันแล้วถ้าหากอำนาจไม่ปฏิบัติตามสัญญาที่ให้ไว้คือใช้วิธีเจ้าชู้ยักษ์ระหว่างอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ในที่ลับตาคนเธอจะทำประการใดมีทางเดียวเท่านั้นคือต้องต่อสู้จนสุดฤทธิ์ พลก็เช่นกันเมื่อพูดออกมาก็คิดไกลออกไปถึงเหตุการณ์ข้างหน้าเพราะรู้ดีว่าธรรมชาติหญิงนั้นเหมือนพันไม้เลื้อยหากได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับชายนานๆเขาก็อาจเอ็นเอียงไปแม้แต่ภูผายังผุกร่อนเมื่อโดนกระแสน้ำไหลซ้ออยู่ทุกวัน หญิงสาวปล่อยให้ความเงียบครอบคลุมอยู่ครู่ใหญ่แสงดาวก็เอ่ยออกมาว่า อ้อจะซื่อสัตย์ต่อพลไม่เปลี่ยนแปลงเจ้าประคุณขอให้จริงทีเถอะแต่พลต้องพยายามเรียนให้จบในปีนี้นะคะจะได้มีงานทำเป็นหลักฐาน เขาระบายลมหายใจยังเหนื่อยอ่อนนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณพ่อจะยกอ้อให้พี่เหตุการณ์ทั้งหลายย่อมคลี่คลายด้วยตัวมันเองอย่าดิ้นรนจนเกินไปนักฐานะของเราห่างไกลกันราวฟ้ากับดินเดี๋ยวนี้มนุษย์ขึ้นไปถึงดวงจันทร์แล้วนะคะเธอคลายความตึงเครียดถ้าพี่ร่ำรวยเหมือนรัฐบาลอเมริกันก็ไม่มีปัญหาสิแสงดาวเอื้อมไปแตะหลังมือชายหนุ่ม อ้อรักพลเพราะเงินเหรอพี่หมายถึงผู้ใหญ่ที่คอยกีดกันต่างหากเป็นเพราะข่าวเรื่องพลถูกตำรวจจับทุกคดีพี่ไม่ผิดอ้อรู้ค่ะอธิบายให้แม่ฟังแล้วชายหนุ่มหันมามองหน้าเธอแวบหนึ่ง เหรอแล้วท่านว่ายังไงไม่พยายามเข้าใจอะไรเลยเขายักไหล่ก็ต้องกลายเป็นคนชั่วอยู่อย่างนี้เรื่อยไปเป็นคนดีสำหรับอ้อไม่พอเหรอคะเราเลิกพูดเรื่องนี้ดีกว่าหญิงสาวยกข้อมือขึ้นดูเวลาเกือบ 2 ทุ่มแล้วบอกแจ๊ดว่าจะเอารถไปส่งก่อน 4 ทุ่มนะ พลเหยียบคันเร่งน้ำมันแล้วแซงรถข้างหน้าขณะแล่นอยู่บนถนนสุขุมวิทครู่เดียวก็ถึงซอยแห่งหนึ่งจึงเลี้ยวเข้าไปพร้อมทั้งกล่าวบ่อยโรงแรมคงแปลกใจเราหายหน้าไปตั้งนานแสงดาวค้อนอย่าพูดมากนะ <laughs> หรือไม่จริงเข้าหัวเราะประเดี๋ยวเธอจะหยิกให้ไม่สงสารคนหัวใจบอบช้ำมั้งเหรออุ๊ยหมั่นไส้ พอชายหนุ่มหักพวงมาลัยเลี้ยวรถผ่านประตูโรงแรมพนักงานต้อนรับสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวผูกหูกระต่ายดำก็วิ่งนำหน้าพาไปยังห้องว่างแล้วรูดม่านปิดสนิทเพื่อป้องกันสายตาคนภายนอกซึ่งชอบเล่นสัปดนจดหมายเลขทะเบียนรถไปลงข่าวสังคมให้ผัวเมียชาวบ้านเขาตีกัน เมื่อเปิดเครื่องปรับอากาศและไฟฟ้าในห้องแล้วพนักงานต้อนรับก็เดินกระมิดกระเมียนออกมาแหวกม่านหายไปอย่างรวดเร็วเพราะเกรงคนทั้งสองจะกระดาก แสงดาวแกล้งนั่งนิ่งเฉยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้จนพลร้องเตือนลงสักทีสิแม่คุณ น้าไม่อายจะนั่งอยู่อย่างนี้ก็ตามใจนะว่าแล้วพลก็เปิดประตูรถเดินเข้าห้องเธอรีบก้าวลงแล้ววิ่งตามคู่พิศวาสไปชายหนุ่มรออยู่หน้าเตียงพอแสงดาวโผล่เข้ามาเขาก็โอบกอดและพยายามจะจูบให้ได้อย่าหญิงสาวดิ้นดูเสื้อยับก็ถอดสิพลพูดเสียงพร่า พี่ไปฟิตมาจากไหนเนี่ยคิดถึงอ้อตั้งเดือนกว่าแล้วเธอแลบลิ้นหลอกก่อนหมุนตัวหันหลังให้แล้วบอกรูดซิปหน่อยอย่างนี้ถนัด ไม่ถึงนาทีแสงดาวก็เหลือแต่กางเกงในตัวเดียวเธอคว้าผ้าขนหนูมาปิดอกแล้วโผล่ขึ้นเตียงนอนคว่ำหน้า ห้องนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะพลพูดขณะถอดเสื้ออะไรคะสังเกตให้ดีสิ แสงดาวเหลียวมองรอบๆตายตายกระจกเงาเต็มห้องเลยใช่บนเพดานด้วยเธอเหลือบขึ้นดูแล้วร้องลั่นว้ายตาเถนหัวถลอก พลหัวเราะมีที่ไหนย้ายห้องเถอะมันก็ไอเหมือนกันทั้งนั้นแหละนะอ้ออายนี่คะหลับตาซะจะได้ไม่เห็นพลอย่าแอบดูนะ เขาพยักหน้าก่อนล้มตัวลงนอนกอดจูบหญิงสาวด้วยความเสน่หาก่อนกระซิบข้างหูต่อ อ้อกินยาหรือเปล่าเรียบร้อยค่ะ พลพยายามพลิกตัวแสงดาวที่นอนคว่ำแต่เธอขัดขืนพร้อมพูดเสียงอู้อี้ปิดไฟก่อนค่ะเขาลุกจากเตียงไปกดสวิตช์ท่ามกลางความมืดเสียงหญิงสาวครวญครางอย่างมีความสุข พลขารักอ้อมากไหมคะสุดหัวใจเขาตอบเสียงกระเส่าอย่าทิ้งอ้อนะ ครู่ใหญ่ไฟสลัวสลัวที่หัวนอนเตียงก็เปิดขึ้นแสงดาวนอนหนุนแขนพลมีผ้าแพรสีกีบบัวคลุมร่างบางส่วนทั้งที่เป็นห้องแอร์แต่ทั้งสองก็มีเหงื่อซึมไปทั่วพลมองแสงดาวซึ่งหลับตาพริ้มอกสะท้อนขึ้นลงอย่างคนเหน็ดเหนื่อยจนเห็นได้ชัดเขาเอื้อมมือไปลูบแก้มเธอเบาๆแสงดาวลืมตาแจ๋วคว้ามือพลมาจูบอย่างรักใคร่กี่ทุ่มแล้วคะเธอถามพลยกข้อมือขึ้นดูเวลายังไม่3 ทุ่มเลยอ้อจะกลับแล้วเหรอเปล่าค่ะพี่มีเรื่องเล่าให้อ้อฟังอะไรคะเธอตะแคงตัวมาทางพล ผู้ต้องหาในห้องขังโรงพักห้วยขวางชอบเล่าเรื่องสัปดนโธ่คิดว่าเรื่องสลักสำคัญอยากฟังไหมเล่าว่าไปสิคะ ชายคนหนึ่งพาแฟนเข้าโรงแรมแต่เกือบผิดหวังเพราะหล่อนทำกระบิดกระบวนอยู่หน้าห้องปากก็พร่ำรำพันว่าอย่านะอย่านะหนูไม่เคยหนูไม่เคยนะผู้หญิงก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะหน้าไม่ด้านเหมือนผู้ชายนี่คะ พลเอียงไปจูบที่ซอกคอฟังให้จบก่อนสิก็เล่าต่อสิคะในที่สุดชายคนนั้นก็ท่องคาถาตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกแล้วเป่าพรวดลงกระหม่อมแฟนได้ผลทันตาพาเข้าห้องสำเร็จพุทโธเท่านี้เองตั้งใจฟังตั้งนานยังฟังให้จบก่อนยังมีอีก ฝ่ายหญิงก็มานั่งก้มหน้านิ่งอยู่บนเตียงไม่ยอมถอดกระโปรงทั้งที่ผู้ชายแก้ผ้าร่อนจ้อนในชุดวันเกิดแล้ว <laughs> แสงดาวหัวเราะคิกคักสมน้ำหน้าที่หลังจะได้เข็ดไม่กล้าฝืนใจคนอื่นไม่ใช่อย่างนั้นนะสิที่ผู้หญิงอิดเอื้อนก็เพราะว่าเสียดายความสาวอย่าเดาดีกว่าไม่ถูกหรอกแล้วเพราะอะไรล่ะคะก็หล่อนกระซิบที่หูผู้ชายว่าห้องนี้มีรูแสงดาวขมวดคิ้วเอ้าแล้วหล่อนรู้ได้ยังไงคะลองทายสิเธอตึกตองอยู่ครู่หนึ่งจึงบอก ไม่รู้ค่ะผู้หญิงคนนั้นเป็น partner เคยโดนนักเลงดีแอบดูในห้องนี้มาก่อนฮะจริงเหรอแสงดาวผุดลุกขึ้นนั่งพลางกวาดสายตาไปรอบห้องแล้วพูดแล้วห้องนี้มีรูที่ไหนบ้างหรือเปล่า <laughs> พลหัวเราะกากอย่าสงสัยเลยนะมาเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่า พูดจบก็รั้งตัวแสงดาวลงนอนแล้วพลิกตัวทับร่างคูตุนาหงันกระชับกอดแน่นเธอดิ้นขลุกขลักอยู่ในอ้อมกอดพลขาดับไฟก่อนเขาไม่ฟังเสียงกับกระชากแพรสีชมพูผืนนั้นเหวี่ยงไปนอกเตียงเสียอีกด้วยวายตาบ้ากระจกรอบห้องไม่ใช่เหรอแสงดาวพูดเสียงสั่นอย่างกับคนจับไข้รู้แล้วนะอย่าไปสนใจมันเลย เสียงพลหอบเพราะกำลังตะกายขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าอีกครั้งให้สมกับที่จากกันมานาน คนทั้งสองออกจากโรงแรมแห่งนั้นก่อน 3 ทุ่มครึ่งแสงดาวขับรถไปส่งพลที่ห้วยขวางแล้วย้อนกลับมายังซอยอารีบางกะปิเธอทำเวลาได้รวดเร็วน่าดูเพราะการจราจรไม่ติดขัดถึงบ้านเบญจวรรณตรงตามนัดเมื่อเก็บรถเข้าโรงเรียบร้อยก็ขึ้นไปคุยกับเพื่อนสาวในห้องรับแขก เป็นไงคงมีความสุขมากสินะเบญจวรรณกระเซาทะเลาะกันอีกแสงดาวตีหน้าตายโกหกหน้ากลุ้มแทนเมื่อไหร่จะดีกันสักทีเธอทำหน้าเศร้าชาตินี้คงสิ้นหวัง เสียงแตรรถยนต์ดังติดกันหลายครั้งที่หน้าประตูบ้านแสงดาวหันไปทางนั้นพร้อมบอกอีตามนาดมาแล้วเบญจวรรณถอนหายใจเฮือกใหญ่ ชีวิตตัวนี้ช่างสับสนอลหม่านจริงนะ หญิงสาวควักกระเป๋าถือลุกขึ้นยืนทำไงได้จะฆ่าตัวตายก็ใช่ที่อย่าคิดสั้นนะไอ้อ้อเธอหันมายิ้มขณะก้าวออกจากห้องพูดเล่นหรอกอย่าเราไปส่งที่รถไม่ต้องเดี๋ยวเขาถามอะไรแล้วตอบไม่ตรงกัน เบญจวรรณพยักหน้างั้น bye bye see you again แสงดาวโบกมือ Good night หนุ่มใหญ่วัย30เอื้อมมือมาเปิดประตูรถให้เมื่อแสงดาวเดินออกจากบ้าน ผมเครียดแทบตายเขาพูดยิ้มยิ้มเกรงจะผิดนัด เธอก้าวขึ้นนั่งแล้วถามยังเอาใจเหนื่อยไหมคะเห็นหน้าคุณอ้อก็หายไปปลิดทิ้งครับได้ความยังไงมั่งแสงดาวรีบเปลี่ยนเรื่องอำนาจเคลื่อนรถพลางตอบพรุ่งนี้ผมต้องลางานเพราะคุณพ่อจะมาดูหน้าลูกสะใภ้ในอนาคต แสงดาวตัวแข็งทื่อมือทั้งสองข้างเกาะเก้าอี้แน่นตาเหม่อมองไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย